ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน Cookie Land Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะเป็น ID น้องเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะและก็เลือกได้เลยร้านตุ้มตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ID ตั้งแต่ 10 บาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ID ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟนะคะ 8bahtz เนาะวันนี้นะคะเซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันในส่วนของ teaser นะคะ ที่เขาเนี่ยมีการสรุปการอัปเดตมาคร่าวๆเนาะว่า patch หน้าที่จะมานะคะ มีอะไรที่อัปเดตบ้าง เนื่องจากว่าครบรอบนะคะ ในส่วนของ 4 ปีสำหรับเกม CookieRunKingdom ค่ะทุกคน เดี๋ยวทุกคนเนี่ยนะคะมาดูพร้อมเซฟกันเลยนะคะ ว่าในส่วนของอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยนะคะ มีอะไรกันบ้าง ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราดูที่เป็นสรุปในเว็บไซต์กันก่อนเนาะซึ่งรายละเอียดนะคะ อาจจะยังไม่ได้เจาะลึกมาก เราจะรู้แค่ในส่วนของตัวของ main update ค่ะก็คือ1เลยค่ะBeast Yeast นะคะ episode ที่ 7 ซึ่งเซฟเตรียมเนื้อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เกือบ 1,000 เลยเนาะเอาไว้ใช้นะคะทุกคน ต่อมาค่ะบิสกิตพิษนะคะ และบิสกิตโชดช่วงนะคะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูเนาะว่าเป็นเกี่ยวกับออฟพิษแล้วก็โชดช่วงเนี่ยเป็นยังไงหรือเป็นลักษณะพิเศษของน้องคุกกี้ชาโดมิลนะคะทุกคน ต่อมาค่ะในส่วนของน้องชาโดมิลนะคะ ที่จะเป็นสายเวทมนต์กองกลางนะคะ แล้วก็ skill ก็คือผู้นำอมตะที่ยิ่งใหญ่ เป็นในส่วนของระดับ Beast นะคะ ซึ่งทุกคนบอกเลยว่า skill เนี่ยน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดใครที่ดู teaser กันไปแล้ว ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูในส่วนของ teaser นะคะ เดี๋ยวเซฟเนี่ยจะพาทุกคนไปดูพร้อมๆกันเลยเนาะ ต่อมาค่ะในส่วนของคุกกี้ Candy Apple นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยค่อนข้างน่ารักมากๆเลยนะคะ ลักษณะน้องเนี่ยถ้าเราดูรอบแรกเนาะที่เจฟเคยพูดกันไปนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะคล้ายๆนะคะกับตัวที่อยู่ในAlice in Wonderland เนาะก็จะเหมือนกับเขาเรียกกันเหมือนแม่มดเนาะที่เป็นแบบไอ้นั้นหรือเป็นน้องอลิสเอง ซึ่งอันนี้นะคะน้องเป็นในส่วนของแอปเปิลเนาะทุกคน ซึ่งน้องเป็นสายระเบิดค่ะอาจจะลักษณะใกล้เคียงนะคะกับตัวของน้องเชอร์รี่ของเรานะคะ ที่เป็นเจฟชอบเรียกว่า Cherry Bomb ซึ่งตัวของน้อง Candy Apple นะคะ น้องก็จะมีลักษณะการที่แบบเหมือนยกค่ะลูกอมแอปเปิลนะคะออกมานะคะทำ damage นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะไปดูอีกทีหนึ่งในส่วนของ teaser กันนะคะ ท็อปปิ้งพิเศษนะคะแทรกความเท็จนะทุกคนก็คือเป็นท็อปปิ้งพิเศษนั่นเองค่ะ และเทศกาลครบรอบ 4 ปีนะคะของทาง CookieRunKingdom มีบอสนะคะบอส rush เนาะซึ่งตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราต้องมาดูกันว่าบอสเนี่ยมันจะยากขนาดไหน น่าจะยากระดับหนึ่งเลย ซึ่งจะบอกทุกๆคนเลยนะคะว่าตัวของกิจกรรมเนี่ยนะคะค่อนข้างมาเยอะมากๆคอนเทนต์เยอะมากทุกคนคือฉ่ำแล้วก็มีในส่วนของการยืมคุกกี้ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูและอ่านเงื่อนไขกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเงื่อนไขคืออะไรเนาะทุกคน และการขยายนะคะเลเวลคุกกี้เนาะนะคะเลเวลคุกกี้เนี่ย90 ขึ้นไป และในส่วนของอาณาจักรนะคะเดี๋ยวที่ 100 ค่ะใครที่มีการเก็บเกี่ยวนะคะหรือเก็บพวกลูกกวาดเนาะได้ใช้อย่างแน่นอนอัพเลเวล90 และอีกอันนึงค่ะทุกคนที่เราอาจจะขาดแคลนกันก็คือ ผงอัพ skill นั่นเองค่ะผงอัพ skill นะคะบอกเลยว่าอาจจะไม่เพียงพอใครที่เห็นแพ็คที่น่าสนใจซื้อเก็บไว้ได้ ซึ่งสามารถซื้อกับทาง CookieLand Shop ได้เลยนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนที่แอบขายเล็กน้อยแล้วทุกคนก็ ค่ะทุกคนสามารถเตรียมของก่อนที่จะอัปเดตถึงอัปเดตในวันที่ 15 นี้ได้เช่นกันเนาะ ปรับปรุงนะคะวิหารสุดยอดวีรชนค่ะทุกคน และปรับปรุงโปรไฟล์อาณาจักรซึ่งเฮ้ยน่ารักมากทุกคนมีขยายบ้านคุกกี้นะคะและโกดังเพิ่มเติมขึ้นมานะคะและโถผงเข้มข้นสูงนะคะที่เป็นในส่วนของการอัพ skill เนาะไปถึงเลเวล90นะคะมีวางขายท็อปปิ้งพิเศษทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะและ skill ไม่ใช่ skill สิ skin ใหม่ทุกคนป้ามี2 skin แล้วค่ะคุณป้าตัวไหนรู้ไหมคะป้าราชีน้ำแข็งทุกคนเฮ้ย skin เขามีเพิ่มแล้วนะคือตอนนี้กลายเป็นว่าเขาไม่โดนบูลลี่แล้วนะแต่ถามว่าเซฟได้สัก skin หรือยังยังไม่ได้เลยจ้านะคะ skin ฮันบกนะคะบอกเลยว่าแอบน่ารักนะทุกคนแล้วก็จะมีความธีมฤดูหนาวหน่อยๆนะคะช่วงนี้อากาศก็ค่อนข้างหนาวทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ Icing Team Cookie Shadow Milk and นะคะ Icing Team อัศวินสีน้ำเงินนะคะ นี่น่ารักจัง <laughs> มีสมบัติใหม่นะคะ ยาถอนพิษกลิ่นอ่อนๆ แล้วก็อัญมณีแห่งปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ทุกคนน่าสนใจ ต่อมาค่ะมีเพิ่มช่องการรับท็อปปิ้งเพิ่มเติมด้วยนะคะ บีดเลสเนาะความเทสสองหน้า ซึ่งเธอทุกคนดูนะ บอสบีดเลสรอบเนี้ยคือสวยนะ แล้วก็ตรงตามธีมมากๆเลย ซึ่งเซฟคิดว่าอาจจะทยอยปล่อยมาค่ะ เหมือนที่เราเคยเล่นกันมาก็คือ มามีถึง Expert ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยระดับ Master ตรงนี้เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่ามันจะยากแค่ไหนเนาะ เพราะคิดว่าบิดเลสเนี่ยทำเรากระอักเลือดกันไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน และแข่งสุ่มให้กับคุกกี้รอยัลมาการินนะคะ ก็นี่เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเนาะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ ณ ปัจจุบันวันที่ 13 ในวันนี้เนาะ ก็มีการปล่อยนะคะ spoil ออกมา แต่ยังไม่ได้มี detail ข้างในนะคะว่า เช่น คุกกี้แต่ละตัวมี skill อะไรใหม่เพิ่มเติมหรือเปล่า หรือตรงนี้ค่ะ มี detail ว่า โอเค รูปแบบ skill เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ แวะไปดูในส่วนของ teaser กันดีกว่านะทุกคน
ว่าสุดท้ายแล้ว พวกเจ้าจะขัดขวางพวกข้าที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วได้หรือเปล่านะ
ข้าฝันไปนี่เอง ตอนนี้พวกเรา ก้าวเข้ามาในอาณาเขตของคุกกี้ชาโดมิลแล้ว
เอาจริงนะทุกคนอย่างที่เซฟเคยลงคลิปก่อนหน้านี้ไปอะค่ะ ที่เซฟบอกว่าถ้าเกิดเขาทำเป็นเกมที่ถ้าเราพูดถึงเนาะเกมเนื้อเรื่องนะคะ ที่คล้ายกับตัวของThe Little นะคะ นะThe Little Nightmare นะคะ หรือในส่วนของน้องจูนอะFortune อะไรสักอย่างนะทุกคนก็คือถ้าเป็นเชิงเนื้อเรื่องแล้วเขาทำเป็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ จบประมาณ1เกมลง Steam อะไรประมาณนี้เนาะน่าสนใจนะ เพราะว่าเซฟรู้สึกว่าทางตัวเกมของทาง Dev Sister อะค่ะ หรือตัวของ Kingdom เองเวลาเขาปล่อย spoil ออกมาเนาะแอนิเมชันค่อนข้างสวยและน่ารักมากๆ ถ้าเกิดสมมติว่าเฮ้ยไปใน way แบบนั้นได้เซฟคิดว่าน่าสนใจนะคะ เป็นเกมหนึ่ง
ไปเร็วเข้าหอคอยแห่งความรู้อยู่ตรงหน้าแล้ว
ที่แบบเนื้อเรื่องคือดีมากๆแล้วมันจะเป็นการสรุปเนื้อเรื่องอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ หอคอยแห่งความรู้นั่นเองนะคะ
ขอบคุณที่ตั้งตารอนะ
บิส 27
และที่นี่ก็คือหอคอยแห่งความรู้
แอบสวยมาก แต่ จะผ่านไปง่ายหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง บอสลัสค่ะก็คือ จะเป็นบอสเนาะตามด่านนะคะ ที่เราจะต้องฝ่าฟันไป ซึ่งอาจจะมีบอสใหม่ๆเข้ามา ระบบนะคะ อันนี้สุดยอด วีรชนนะคะ และทุกคนขยายเลเวลสูงสุดของคุกกี้และอาณาจักรนะคะ เป็นเลเวล 90 และเลเวล 100 ก็คือคุกกี้ขาตันที่เลเวล 90 เนาะส่วนอาณาจักรจะตันที่เลเวล 100 และสิ่งนี้นะคะเหมือนที่เซฟพูดไปเนาะทุกคนว่า เฮ้ย ผง skill จะพอหรือเปล่านะคะเราต้อง อุ๊ยมันใช้เยอะมาก อันนี้ค่ะระบบยืมคุกกี้ อันนี้เราอาจจะยังไม่ค่อย get จนสักเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ skin มาให้สุ่มอีกแล้วอ่ะทุกคนเป็นระดับ special นะคะ วิเดี๋ยวนะ ไอที่สุ่ม skin เราแทบจะไม่พอแล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆของน้อง มิกกี้เวย์ เปิดตัว skin คุกกี้รสมิกกี้เวย์ นะคะบีดเลสเนาะเซฟชอบตัวบอสมากเลยอะบอสมันเท่อะ <laughs> บอสมันเท่มากเลยอะทุกคนเซฟว่ามันต้องอยู่ใน episode ที่7หรือ8แน่ๆเลยที่จะมาในอนาคตอะคิดเหมือนกันปะ ตอนนี้คือเซฟก็เลยดองเนื้อไอ หนานุ่มไว้เยอะมากนะคะสำหรับ episode ที่7อันนี้นะคะเขาขึ้นไว้เนาะว่า next update เนาะก็คืออันเนี้ยอัดแอมมา spoil ทุกคนได้ดูก่อนแต่ว่ามันจะมาในส่วนของอัปเดตครั้งถัดไปนะคะเมื่อกี้ที่มันขึ้นในอัปเดตเนาะ ศึกหยุดโลกนะคะสุ่มคุกกี้นะคะสุ่มไพ่คุกกี้กับ Royal Margarine เนาะก็เป็นอัปเดตหน้าเช่นกันนะคะ
คุกกี้เพียววานิลา เจ้าคือ แสงแห่งความจริงเหรอ
และเนื้อเรื่องน่าสนใจหลายคนบอกว่าเฮ้ยจิ้นปู่เพียวกับ Shadow Milk ได้ไหม
อย่าสงสัยข้าเลย คุกกี้เพียววานิลาข้า คือแสงแห่งความจริง
แล้วแต่เลยจ้ะส่งภาพมาให้ดูด้วยก็ได้เนาะ
ว่าแต่ เจ้าแน่ใจเหรอว่า ข้ากับผู้ที่เจ้ากลัวนักหนาจะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน หรือว่าจะฝันไปอีกแล้วหมายความว่ายังไงกันนะ
แกภาพมันสวยมาก
เอาของหวานๆมาอีก พวกคุกกี้สุดยอดเยี่ยม ที่บอกว่าจะกอบกู้โลก ก็ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรสักนิดเลยสินะ
ชอบมากน่ารักมากดูเป็นตัวโปรดสุดๆทุกคน
แค่ได้ชิมสักครั้งก็จะติดใจ เดี๋ยวจะทำให้จบ ก่อนไซรัปน้ำตาลจะแข็งตัว หวานเจี๊ยบ
แล้วทุกคนดู skill น้องนางนะคะคือ ถ้าเราประเมินคร่าวๆกันตอนนี้ก่อน ทุกคนเห็นว่าน้องใช้ skill ไหมคือกว่าน้องจะยก <laughs> ลูกกวาดตัวเองไปทุบเพื่อนอะคือไม่รู้ว่าเพื่อนอะจะทุบตายแล้วหรือเปล่านะคะแต่ชอบความน้องปากแซบมาก ซึ่ง ทุกคนดูนะคะ น้องก็จะยกไปยกไปแล้วก็ตึ้งซึ่งใช้ระยะเวลานิดนึงในการกว่าจะตึ้งนะคะทุกคน
ละลาย หวาน แต่มาดูดีๆหอคอยถึงสั่นนั่นเนี่ย แบบนี้มีหวังได้พังลงมาหมดแน่
เป็นไง
แอบ skill ใช้เราต้องดูว่าแบบความหน่วง skill ประมาณไหนเนาะแต่ถ้าตุ้มทีแรงมากก็น่าสนใจ
ขอบคุณที่ตั้งหน้าตั้งตารอนะ ตัวตลกแสนต่ำต้อยผู้นี้ขอเรียนให้ทราบว่า
ต่อมาค่ะตัวของ Shadow Milk นะคะ
ทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกเรียกข้าเหรอ
น่าสนใจ
แสดงอะไรสนุกสนุกให้ดูดีนะ เริ่มโชว์ ได้
Shadow Milk นะคะถ้าเราแอบดูนี่คือ skill ที่เขาทำ
ไปตรงนั้นสักหน่อย
เซฟบอกเลยว่าแหลกแน่นอนเอ๊ะมี เยอะยุด้วยเหรอ
ดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเท็จ
โอ้ทุกคน เป็นตัวหนึ่งที่รู้สึกว่า skill เป็นวงกว้างนะคะน้องเป็นสายเวทมนต์ด้วยแล้วก็น่าจะแรงมากๆอันนี้ก็จะเป็น skin ปราสาท skin ต่างๆนะคะแล้วก็เปิดตัวสมบัติใหม่2ชนิด ซึ่งตัว Shadow Milk ถ้ามาดูนะทุกคน
ไม่ใช่ตรงนั้นสัก
ยั่วยุนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวไหนยั่วยุนะคะ
หน่อย
เห็นป่ะเมื่อกี้มันเหมือนแบบมียั่วยุด้วยก่อนหน้านี้
ดีต้อนรับสู่โลกแห่งความแค้น
อันนี้ยังไม่เห็น มีใช้ skill นะคะตรงเมื่อกี้น่าจะเป็นช็อตที่หลบ skill ได้แล้วทุกคน อันนี้หลายคนน่าจะคาดหวังว่ามันจะ lag หรือเปล่าทุกคนดู skill เต็ม map เลย skill เต็ม map เลยนะคะต้องมารอดูกัน อันนี้คือเขาใช้ skill เสร็จปุ้งตุ้มกระจายกันหมดเลยนะคะก็ต้องรอดูว่าความแรงจะขนาดไหนหรือเงื่อนไขการได้ตัวละครของน้องเนาะการสุ่มแล้วก็อีกอันนึงค่ะก็คือจะต้องดาวเท่าไหร่ถึงจะเล่นแล้ว Impact บางทีเราใช้1ดาวอาจจะไม่ Impact หรือตัวไม่มีดาวเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่าใช้ตัวแค่1ดาวหรือไม่มีดาวเลยอะค่ะแค่ได้ตัวมาแล้วใช้ได้แล้วมัน Impact เนี่ยคือน่าสนใจมาก arena คืออาจจะมีการเปลี่ยนแน่ๆนะคะ ต้องรอดูกันนะคะเป็นอะไรที่ฉลองครบรอบ4ปีที่อลังการนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะทุกคน
เพราะที่ผ่านมาเจ้าคือตัวเอกที่ซื่อสัตย์ที่สุดในละครหุ่นเชิดของข้าไง
แต่ไม่แย้มมีเซลิลี่ด้วยนะข้างๆอ่ะเห็นปะ
เป็นไปไม่ได้ ข้าน่ะ ไม่มีทาง
น่าสนใจมากเห็นไหมทุกคน
ยังไม่เชื่ออีก งั้นเดี๋ยวข้าจะแสดงให้ดูเอาไหม คุกกี้รันคิงดอม เอาล่ะ โชว์จะเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
แล้วคือเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะคะคือทุกคนภาพหรือสีเนาะหรือตัวละครต่างๆเนี่ยมีการแบบว่าเป็นธีมโทนเนาะก็คือน้ำเงินเหลืองนะคะอาจจะมีน้องแอปเปิลที่มาแบบว่าเหมือนมาตัดโทนบ้างแล้วก็ตัวละครใหม่ที่จะเข้ามานะคะการอัปเดตค่ะที่เขา spoil คลิปมาในครั้งนี้เนาะมันก็จะมีการอัปเดต2ครั้งด้วยกันก็คือจะเป็นครั้งวันที่15และอีกครั้งหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องรอดูกันนะคะซึ่งก็น่าสนใจนะทุกคนเพราะว่าครบรอบ4ปีด้วยอ่ะมันก็อลังการนิดนึงแล้วก็ หลายๆคนนะคะค่อนข้างรอตัว Shadow Milk กันค่อนข้างเยอะมากๆเพราะเป็นระดับ Beast เนาะซึ่งจากที่เราดูค่ะระดับ Beast มีทั้งหมด5ตัวด้วยกันตอนนี้2ตัวที่เราได้ใช้งานกันแล้วเนาะแล้วก็มีตัวของ Shadow Milk อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวที่3อีก2ตัวเราต้องมารอดูกันว่าจะมาในโหมดเนื้อเรื่องหรือ story ไหน นะคะทุกคนก็ถือว่าทางเกมสำหรับเซฟรู้สึกว่า Kingdom อ่ะมันปล่อยออกมามันเป็น story เนื้อเรื่องที่เราเข้าใจง่าย แล้วก็เป็น story ที่น่าสนใจ อีกอันนึงค่ะชอบความแอนิเมชันที่ภาพมันเหมือนการ์ตูนมากๆเลยเนาะทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบมากๆ และหลายคนอาจจะรอ F นะคะในส่วนของตุ๊กตา Shadow Milk สำหรับใครที่อยากจะดูตรง part นี้นะคะทั้งพวกของที่เขาจะปล่อยให้ซื้อเนาะก็ไปดูกันได้นะคะที่เว็บไซต์หลักของทาง CookieRunKingdom ที่เซฟเคยแปะไว้ตอนที่เราลงทะเบียนรับเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นจองตั๋วอะไรใดๆตรงนั้นทุกคนนะคะ ที่เปิดไพ่ดูนู่นนี่นั่น ตรงนั้นแหละค่ะมันจะมีข้างล่างอยู่ที่เป็นเกี่ยวกับการขายของที่ระลึกเนาะถ้าเซฟจำไม่ผิดนะคะ ที่มีน้องคุกกี้ชาโดมิลด้วย ทุกคนก็สามารถไปดูกันได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็ของเซฟน่าจะประมาณนี้เนาะก็คือ1ค่ะมี reaction เนาะที่เราดูกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วเราก็ลองวิเคราะห์ตามไปด้วยเนาะว่า patch ที่มันจะมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือตัว skill ของคุกกี้ทั้ง2ตัวนะคะ แล้วเราก็มา recap กันเนาะว่า อัปเดตที่จะเข้ามาเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็บางส่วนที่จะอัปเดตเข้ามาในอัปเดตหน้านะคะ ที่ยังอาจจะไม่ได้เข้ามาในอัปเดตนี้ บอกเลยว่าเตรียมเพจคุณให้พร้อม และที่สุ่ม skill ไอ้สุ่ม skin นะทุกคน skill อีกแล้ว skin นะคะเขามีมาให้เราสุ่มเรื่อยๆเลยแหมพอรู้ว่าชอบก็คือมาถี่สุดๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันอีกครั้งหนึ่งวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 เซฟอาจจะอัพคลิปช้านิดนึงเนื่องจากว่าเซฟออกไปทำงานข้างนอกเนาะทุกคนนะคะ อาจจะได้เข้ามาอัพดึกๆเลยนะยังไงก็ รอติดตามชมกันด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ ขอบคุณทุกการรับชมมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย